โมกี้นะครับมีคนจะทดสอบให้ดูนะ เวลาเม้นช่องนี้เหมือนคนปกติพอไปเม้นช่องอื่นครับ เหมือนเราเป็นคนเปรตครับ โอ้
ไอ้สัส
มีคนมารับไปคอมโมโดนะครับ มัสลาใจนี่มัสลาใจ อร่อยไหมครับมันก็เป็นชาที่แบบมีรสชาติเครื่องเทศนะ โอ้เดี๋ยวมาดูนะครับมาดูหมวกสโมกี้ มีคนจะทดสอบให้ดูนะว่าหมวกสโมกี้ work ไหม โอเคไหม จะได้เห็นกันในตอนนี้แหละ ขอเสียงโยโย่โดนตีแล้วตายหน่อยครับ อันนั้นผมม่วงนะ โอเค เดี๋ยวมาดูหมวกสโมกี้นะครับ เอาจริงผมก็ไม่ได้เคยลองเหมือนกันนะ มาดู เขากำลังจะตีโชว์ครับเขากำลังตีโชว์ มาดูหมวกสโมกี้นะครับ โว้ว โว้วออกโคตรดีเลย โอ้โหหมวกสโมกี้แม่งยังโหด
ไอ้สัส
ไอ้ซัดไม่ออกแม้แต่ครั้งเดียวอะไรวะนะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โห นี่ <laughs> แม่งมีลากรถเข็นด้วยโอ้โห อย่างเท่เดี๋ยวดูนะ อ๋อนี่มาแล้ว เดี๋ยวดูตัวต่อไปตัวต่อไปดูดิ เดี๋ยวผมจะนับว่ามันตีกี่ครั้งแล้วมันถึงจะออก โอ้ โหแม่งอย่างเท่เดี๋ยวนะ โอ้ยังโหด เดี๋ยว มาดูตัวต่อไปครับผมจะนับว่าตีประมาณกี่ทีนะ จริงๆมันเทียบไม่ได้หรอก แต่อัตราการติดดูแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ผมคิดนะ แต่ดูไปเรื่อยๆครับเผื่อจะ work นะ ถ้าเป็นสายธรรมดาผมว่าหมวกงูโหดสุดอะ ดูนะ ผมนับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40
ไอ้สัส
เชี่ย เชี่ย
ใครจะไปเลียหีหมาเลียหีคนเลียหีหมูหีควายกูไม่รู้แต่กูชอบเลียหีคน เพราะหีมันหอมดี
ตีไป40ครั้ง กว่าจะแปลงร่าง <laughs> อะไรวะเนี่ย ตีไป40ทีอะนะ
ไอ้สัส
โอ้อย่างหนัก ไปดูตัวต่อไป4 5 6นี่6ที แต่แล้ว อ้าวเฮียตายเลย โอ้ยเวลามันออกมันก็ออกรัวนะเนี่ยโหดนะเนี่ย เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะ ไอ้ถามว่ามันโหดไหม มันโหดอยู่แหละ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะตีปุ๊บติดปั๊บ เดี๋ยวเอาดูตัวนี้ เฮ้ย4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 12 3 4 5 6 7 8 9 3 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 7 8 9 5 10 1 2 3 4 5 6 7 5 8 5 9 10 6 1 6 2 ไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีก
ไอ้สัส
62 ครั้ง ไอ้เหี้ยไม่ไหวนะ62 ครั้งอ่ะโอ้โหอย่างหนักอ่ะ แล้วลองคิดดูดิ ถ้าเราแบบว่า ถ้าเราไม่ได้ตีรัวขนาดนี้ครับ โหถ้ามันออก ยาก ก็น่าปวดหัวนะ เดี๋ยวดูตัวต่อไป อ๋อผม189โอเค189ไอ้ที่แบบ worst case นะแบบ ยากๆเลย40ครั้ง60ครั้งนี่หนักอยู่นะกว่าจะออกเวท กว่าจะแปลงร่างเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 5 9 9ทีนี่9ทีนะครับ แต่ถามว่าหมวกนี้ดีไหม ถ้าเป็นสายธรรมดาใช่ไหมสายธรรมดาผมว่าหมวกงูน่าจะดีนะครับ เมื่อกี้ตี9ครั้งนะ9ทีนะ เฮ้ยขายม่วงๆก่อนเพื่อน เออ <laughs> เสียงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ผมไม่ได้นับนะผมไม่ได้นับนะ โอ้ โหไม่ออกเลยล่ะ อันนี้ออกแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีก2ตัวแล้วกันเอาเป็นว่าไอ้หมวกนี้ ถามว่ามันติด auto spell ง่ายไหมมันแปลงร่างง่ายหรือเปล่าก็
ไอ้สัส
มันก็ยากอยู่นะ โห เห็นแล้วกระจ่างเลยแหละนะ โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูอีกตัว ถ้ามีดาบ3สีจะ อ๋อมันจะพอได้โอเคพอจะเข้าใจละ <laughs> โอ้โหยากอยู่นะ มันเป็นหมวกที่มาจากนรก